สวัสดีครับผมเอิร์นนะครับมาอยู่กันในเกมWall of insanity ใน part ที่ 2 กันอีกเช่นเคยนะครับผมนี่คือต่อจากไอคลิปที่แล้วแล้วนะเล่นต่อกันเลยครับผมมาก็ จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมเราเป็นหน่วยตำรวจที่ถูกส่งมา What the fuck <laughs> โอเคเราเป็นหน่วยตำรวจที่ถูกส่งมาเพื่อกำจัดปราบปรามเหล่าลัทธิประหลาดนะครับผม ที่อะไรเนี่ย <laughs> ที่มีข่าวเกี่ยวกับการหายตัวไปแล้วก็การฆาตกรรมนะครับผมเราเป็นหนึ่งในหน่วยนั้น และเราก็ได้หลงมาติดอยู่ที่มิติหนึ่งนะครับผมเป็นห้องใต้ดินแล้วก็เรากลับไม่ได้นะครับผม <laughs> ในตอนนี้เราต้องแบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อที่เราจะได้กลับขึ้นไปหาเพื่อนฝูงข้างบน โอเคมีอะไรไหมทางนี้ทางนี้ทางตันครับไม่มีอะไร อันนี้มีตู้เย็นมีห้องสำหรับ เอ้ย inventory ว่ะแต่ว่าเก็บไม่ได้ครับโอเคเก็บกระสุนปืนมาเลยแล้วกันครับ เราใช้เลยป่ะ small อันนี้เนี่ย ใช้เลยแล้วกันครับเลือดเต็มแล้วก็เก็บอันนี้มา โอเคครับผม ไปต่อไปต่อ ไอ้เชี่ยนี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เข้ามาดิ เข้ามาเลยไม่กลัวหรอก โอ้โหทางลงไปโคตรแย่เลย <laughs> นี่ยิงกล่องนี่เผื่อจะมีของ อันนี้ถังแก๊สนี่ยิงได้นะเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ใช้แล้วกันครับผมเอาไว้ยิงสัตว์ประหลาด นั่นไง เอาตรงๆดีไซน์สัตว์ประหลาดมันเหมือนพวก Dead space เหมือนกันนะแต่ Dead space มันจะเป็นแนวแบบ วิทยาศาสตร์นะครับผมแต่พวกนี้น่าจะเป็นปีศาจจากนรกนะ น่าจะเป็นเพราะเอ้าเชี่ยกดยิงไม่ติด ตายโหงตายหาแล้วกู เชี่ยเอ้ยโอ๊ย ยิงดิยิงถังน้ำมันไม่เหี้ยเป็นเปิดวะ อุ้ยวิ่งกลับไปก่อนครับ ปั๊บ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  อุ้ยไอ้เวนเอ้ย มันเปลืองกระสุนนะรู้ไหมจริงๆยิงเข้าเต็มตัว2นัดก็น่าจะร่วงแล้วแหละผมว่า แต่ผมกายผมยิงไม่โดน ประตูไปไม่ได้แล้วทางนั้นล่ะ อันนี้ก็ไปไม่ได้ฮะอาจจะต้องหาประตูหากุญแจมาเปิดนะครับ แล้วทางนี้ล่ะมีอะไร เหมือนจะมีของฮะทางนี้ เข้าไปเลย เอ้ย มีถังน้ำมันด้วยครับต้องระวัง นี่ไง เมด lockpick เหรอ แม่งเอ้ย โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย ทางขาดปะนี่ ไปไม่ได้ครับผมทางนี้ทางขาด อันที่ผมเจอ lockpick อันนี้มา2อันแล้วนะแล้วก็มีที่เอาไว้สำหรับไขต้องที่ต้องใช้ lockpick ด้วยอยู่ทางเก่าอ่ะผมไม่รู้ว่า ต้องได้ใช้ไหมนะ ทางเดิมปะนี่เย้ย เย้ย โอ้ยไม่ตายวะ โอ้ยเหี้ย3นัดแล้วนะ โห แม่งมาอีก มาดิ เข้าหัวไปดิ เออ ใช้กระสุนเปลืองมากครับ แต่ก็นะ มันจำเป็นต้องใช้ เฮ้ย กระสุนอีกแล้ว เย้ มีระบบอัปเกรดปืนไหม มีไหม ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เสียงเชี่ยแล้ววะ โอ้โห เราสามารถโดดข้ามไปได้นะ แต่ผมสงสัยว่ามันมีทางให้โดดลงไปอีกอะผมอยากรู้ว่าโดดลงไปแล้วมันจะ โอเคกระสุนเต็มครับ เก็บไม่ได้ แต่เราจะจำไว้ว่าตรงนี้มีกระสุน โดดข้ามไปได้นะ แต่ว่าผมสงสัยไอ้ทางลงนั้นมากเลยอะเราลงไปก่อนไหมค่อยขึ้นมา เออผมว่าเราลงไปก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยขึ้นมาอีกที ไหนขอดูหน่อย โดดลงไปเลยแล้วกันครับ ใช้บันไดลงไป เชี่ย ว้า ขึ้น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 ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์นรก กูตกใจหมดไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวชิบหายไอ้เหี้ยมันน่ากลัวมันมืดแล้วมันแบบโอ้ยขึ้นก่อนดีกว่าครับ <laughs> เราไม่กล้าเราปลอดโอ้ยอย่าปืนลั่นเลย โอเคโอเคงั้นเราไปทางนั้นก่อนแล้วกันครับ ดูที่ว่าทางนั้นจะมีอะไร รอเราอยู่ เหมือนจะยังไม่ใช่ทางที่เราต้องสำรวจนะข้างล่างอะแต่ก็อยากสำรวจอยู่แต่มันก็นะมอนเต็มเลยอะ <laughs> มอนเยอะเกินอะผมว่า เราสามารถยิงจากมันจากตรงนี้เลยได้ไหม ยิงได้เลยปะ ยิงได้เลยลักไก่ยิงเลยครับ ยิงไม่โดนอีกกู ยิงไอตัวใหญ่ก่อนเลย เอ้ยยิงไม่โดนวะ เป็นไงล่ะปืนดีดด้วย ลักไก่ยิงไอตัวเล็กก่อนก็ได้งั้น ยิงไม่โดน ทำไมอ่ะเอ้ยทำไมมันเล็งยากจังเอามันตายแล้วโอเค ผมอาจจะกายอีกนี่แหละครับไม่มีอะไรหรอกเก็บกระสุนมา โอเค ขับไป เชี่ยเลยวะทางนู้นมอนอย่างเยอะโอ้ยเชี่ย ยิงไม่โดนอีก เฮ้ยเปลืองกระสุนไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นเพื่อนเรานี่ เฮ้ยปืนมันน่ะ เฮ้ย มึงนี่ก็ชอบมานิ่งๆเงียบๆ เหี้ยอะไรล่ะ เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร เหี้ยอะไร เหี้ยอะไร โอ้ย เพลงมันก็มันเหลือเกิน เข้าไม่ได้ครับย่อไม่ได้ เข้าได้ปะเข้าไม่ได้ฮะ มีกระสุน ต้องใช้กุญแจอีกโอ้โหกูมี อะไรบ้างวะเนี่ยไม่มีอะไรเลย แม่งเอ้ยกดเลยได้ป่ะเรามี lockpick อะ ไม่ได้เหรอโอเคไม่ได้ครับต้องใช้กุญแจ เฉย ชี้อะไรล่ะไอ้สัตว์ อะไร เข้ามาสูต้องการอะไรสู โอ๊ยไอ้เชี่ยมอนเยอะจังอะ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย ตายดิวะ แม่งเอ้ยเอาบอสูเอาบอ เอ้ย ผมเห็น SFG ข้างในนั้นแล้วผมอยากได้มากเลยอะ เฮ้ย <laughs> มาเรื่อยๆเลยนะเราเนี่ยไม่หยุดไม่หย่อนไม่พักไม่ผ่อน นะ เข้าไปเอายังไงดีกว่านะครับประตูเปิดไม่ได้ โอ๊ยเชี่ยทำไมมอนมันมาเรื่อยๆเลยวะ โอ๊ยเชี่ยโอ้ ดีกัดไม่แรงเท่าไหร่ไม่แรงเท่าไหร่เลยเพราะกูมีค่าเกราะไงล่ะอะไร หรือว่าเรา ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าอันนี้คืออะไรวะเนี่ย ใช่ไหมผมเพิ่งสังเกตเห็นว่ามันคืออะไรวะเนี่ย ตัวโคตรใหญ่อะ นี่ไงกุญแจ เฮ้ย inventory is full ครับ ไม่งั้นใช้ med kit ไปเลยแล้วกันครับแล้วก็เก็บอันนี้มา แม่งเอ้ยระบบกระเป๋าแม่งต้องใช้นี่อีกอะ แม่งเอ้ย เราเก็บกับได้แค่2ช่องเองภายหลังน่าจะเก็บได้เยอะกว่านั้นนะ เปิด โอ้ยเชี่ยอะไรวะ แม่งเอ้ยตกใจหมด อยากได้จังเลย SFG อะแม่งต้องเปิดจากข้างในอะเดี๋ยวประเด็น ประตูนี้ก็เข้าไม่ได้ครับโอเคเราไปทางนี้ก่อนแล้วกันครับ เปิดไปเลย เหมือนว่าจะต้องผ่านทางนี้นะ นี่ไงขึ้นได้แต่ถ้าตรงไปเราจะเป็นอะไร หากระสุนก่อนเลย ก็มาได้เลยนี่หว่าเฮ้ยอะไรอะ body ammo เฮ้ย ชุดเกราะ กดใช้เลยดิ น่าจะเพิ่มค่าเกราะให้เราป่ะนี่ไงจริงด้วยโอ้มีไอเทมเพิ่มค่าเกราะโอเคโอเค อ๋อนี่มัน หนังสือพิมพ์อีกแล้วครับ หนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเสียงแปลกๆแล้วก็เสียง ดังๆที่มาจากนอกเมืองนะครับผม มันรบกวนการหลับนอนของคนในเมืองเทอร์มอนต์เป็นอย่างมากเลยครับ The noise is near the place coming from the old เสียงประหลาดมันมาจากไอ้บ้านเก่าๆที่อยู่ใกล้กับป่านะครับผม With the constant children in the area, the police have decided to inspect the house. They let them to find many book. อ๋อเหมือนว่า ตำรวจจะได้เข้าไปตรวจสอบในบ้าน บ้านร้างเก่าๆนั่นนะครับผมแล้วก็เจอเหมือนกับพวกแบบ เป็นสมุดคัมภีร์พิธีอะไรพวกนั้นนะครับผม ประมาณนั้นครับผมน่าจะหมายถึงบ้านที่เราอยู่ตอนนี้แหละมั้ง สับเลยเปิดทางนี้โอ้โหคุณต้องอ้อมมาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอยากได้ SMG อ่ะมันเปิดไงอ่ะ มันต้องทำยังไงถึงจะเปิดได้อ่ะ อยากได้จังเลยอ่ะ โอ้โห เต็มเลยอ่ะ ขอขึ้นทางนี้ก่อนแล้วกันครับ ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรข้างบน เฮ้ย หรือว่ามันหรือว่าหรือบอกนะมันอ้อมกัน ใช่ไหม med kit อ่ะ เก็บมาแล้วกันครับ อ่ะ ถือว่าได้ใช้นะครับ อย่าบอกนะมีแค่เนี้ย เฮ้ย นี่ไง โดดออกไปได้ โอเค โดดออกไปได้ครับ แล้วเราก็เข้าไปข้างในนี้ไง อ๋อ มันมีรางของไอ้นี้อยู่นี่เอง ถึงว่าทำไมมันโผล่มาเรื่อยๆเลย โอเคครับ เหี้ยเอ้ย โอเคครับ ประหยัดกระสุนหน่อยดิเอิร์ธเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรเชี่ยอะไรพวกมึงเนี่ย โอ้ยตัวเล็กๆนี่แม่งยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย มันไวอ่ะ อ๋อ นี่ไงใช้ lockpick นี่ไง ผมมี lockpick อยู่ เฮ้ย ได้แล้ว ปืน อ๋อ ต้องเฮ้ยแทนปืนพกเลยเหรอ งั้นเราทิ้งปืนพกไปแล้วกันครับ แล้วเก็บอันนี้มาแทน มันใช้กระสุนอะไรวะอันเนี้ย เอาไงดีวะ โห เพื่อน ไม่น่าเลย ตาเหลือกด้วย เราขอเอาปืนนายไปใช้แล้วกัน <laughs> ถ้าไม่ว่ากันนะ โอ๊ย เชี่ย อะไรวะ เมื่อกี้ผมโดนอะไรวะ ทำไมอยู่ดีเลือดลดอ่ะ ตกใจหมด แม่งเลย ออกทางนี้เลยได้ไหมเนี่ย โอเคครับผม เรามาเอา SMG นะ เรามาแทนปืนพกเลยแล้วกันครับ โอเค ไปไปลุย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 เปิดทางนี้ได้แล้ว เราจะไม่ลงไปข้างล่างนั่นอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าลงไปแล้วเราจะได้อะไร ไม่รู้สิ <laughs> เกมมันไม่ได้บังคับซะด้วย Loading โอเค save ไหม save เถอะ ขอร้องแหละ นี่เรามาจากทางนี้ไง เราต้องไปทางนี้ แม่งไม่ save ไปกูอีก อุ๊ย med kit big med kit งั้นใช้อันเล็กก่อนเลยแล้วกันครับ ผมโดนเลือดลดมาอยู่ โอเค ใช้ได้นี่หว่า ทุบกล่องเพื่อหาเอา เอ้ย นี่ไง หากระสุนปืนในน้อง โอเค ไม่มีอะไรครับ ไอ้พวกนี้น่าจะเปิดไม่ได้นะ หรือว่าเปิดได้ เปิดได้ไหม โอเค พังไม่ได้ เข้าใจแล้ว <laughs> ผมโง่เองแหละ กระสุนเนี้ย แต่ของเต็มมาโหยอ๋อไม่ มันเป็นกระสุนปืนพกนี่หว่า แต่ว่าผมไม่ได้ไอ้นี่แล้ว ไม่ได้ใช้ปืนพกแล้ว ปืนพก เชี่ยมันมีปืนพกอีกแล้วอะหรือว่าเราจะใช้ปืนพกก่อนวะ เอางี้เราเอาปืนนี้ไปยิงก่อนไหม ค่อยเอาเก็บ ค่อยกลับมาเก็บปืนพก พ่อมึงเหอะ ไอ้ โอ้โหปืนยิงรัว โอ้ใช้ได้อยู่ เฮ้ย กลับก่อนโอ้ย ปืนยิงรัวครับ ตายไหม ตายเถอะขอร้องละไม่ตายกูก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ โอเคครับปืนมันยิงรัวโอเคโอเคเอ้ยเก็บศูนย์อีกมา กระสุนปืนลูกซอง ไปได้ไหมไปไม่ได้ โอเคครับ ไปไม่ได้ก็โอเค ถ้าตายแม่งแบบไม่ค่อยน่าไว้วางใจฮะ Small Made Kiss ทางนี้เหมือนจะโดดเข้าไปได้ฮะแต่ผมขอสำรวจข้างนอกก่อนละกันครับ ทางนี้เหมือนจะมีอะไร จริงด้วย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยไม่ตายวะ เอ้ย สู้แบบชาญฉลาดเว้ยไม่เข้าไปตายโง่ๆล่อมาโดนกับดักครับ นั่นเลยอีกตัวหนึ่งป่ะนะ โอเคครับ ใช้มีดเลยแล้วกันครับทำลายสิ่งกีดขวาง ห้องน้ำใช่ไหมเนี่ย เป็นห้องน้ำที่แย่มากแล้วมันมีอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นที่ให้เราฟาร์มของเฉยๆมั้งไม่น่ามีอะไรครับ ไม่น่ามีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมกล่องทำลายทิ้งไปก่อน เปิดได้ไหมห้องส้วมเนี่ยเปิดไม่ได้ ไม่มีอะไรครับเป็นที่เอาไว้สำหรับ มายิงมอนเล่นเฉยๆ โอ้ย เชี่ยไม่ตายด้วย โอ้ยเชี่ยมีสองตัวแล้วเนี่ยกูเห็นตัวเดียวตอนแรก แม่งเลย อันนี้ไม่มีอะไร โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่น่าจะมีของนะตรงนี้ ใช่ไหมมีของใช่ไหมนี่ไงโอ้โหมีทางลงซะด้วย แม่งเอ้ย ลงไปดูไหมโอ้ยกูโดน อ๋อกูว่าทำไมเลือดลดแม่งไปฟันโดนถังระเบิดเหี้ยนี้นี่เองโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวกู โง่ชิบหายเอิร์ธโอ้โห ใครจะไปคิดว่ามันจะฟันโดนอ่ะเราก็ฟันกล่องของเราดีๆบอกว่าวะแม่งเอ้ย โอเคครับลงมาเลยครับ อย่ารู้เหมือนกันว่าข้างล่างมีอะไร ซื้อ ลงมาแล้ว เป็นทางเชื่อมกับทางไหนหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าทางใหม่วะ ไอ้เหี้ยมันชักจะไปไกลแล้วเนี่ยกูลงไปแล้วกูขึ้นได้ไหมเนี่ย น่าจะขึ้นไม่ได้นะ ผมว่า เฮ้ยลงไปขึ้นไม่ได้แน่เลยอะโอเคงั้นผมกลับขึ้นไปก่อนแล้วกันผมจะโดดไปทางนั้นก่อนผมอยากรู้ว่าทางนั้นมีอะไรมากกว่า ผมไม่รู้ว่าทางไหนมันเป็นทางไปต่อมันไม่มี objective บอกไงคือเราต้องสำรวจไปเองอะ งั้นเราขึ้นไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นก่อน ว่ามีอะไรนะ Jump over ไปเลยแล้วกัน เอ๊ะแต่มันก็ลงไปข้างล่างปะทางนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม โดดไปจะเป็นไรไหมนี่ โอเค ถือว่าเมื่อกี้ช่างมันแล้วกันครับผม ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ <laughs> ไอ้เหี้ย ใครจะไปคิดว่าโดดไปจะตายว่าแม่งมีขึ้นบอก jump over ตลกมากไหมวะ โอ้โห แล้วมาเกิดตรงนี้เลย โอ้โห ต้องเคลียร์มอนใหม่หมดเลยอ่ะ โอ้โห เคลียร์ได้งั้นตัดไปเลยกันครับผม ตืด จริงๆเกมมันมีระบบ auto shoot ด้วยผมนะ ผมก็ไม่ใช้ไง กดยิงเอง แต่ที่นี่มันมี auto shoot แน่ ตอนนี้ผมเปิดเป็น auto shoot แล้วนะครับผม จะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะยิงไม่โดน แค่เล็งให้โดนตัวก็พอนะครับ โอเค ไปทางนี้ ทางเดิมจากตอนที่แล้วลงมาแล้ว ทางนี้น่าจะเป็นทางนี้ แต่ว่าต้องหา ใช่แล้วแหละ น่าจะต้องหาของแหละ ฟันก่อนเลย ยิง ยิง ไม่มีอะไรครับ ปืนกระสุนเปล่าๆครับผม ผมก็ยิงเล่นไปงั้นแหละ กระสุนปืนพก แต่กูไม่ได้ใช้ปืนพกไง ไอ้ห่า กูต้องการกระสุน SMG ตอนเนี้ย นี่ไง ไม่ใช่ นี่ลูกซอง โอเค เหมือนในกระสุนเราเยอะแปลกๆนะ เหมือนเราอาจจะได้เจอแบบว่า ตัวระดับพระกาฬไหม เข้าไม่ได้ สถานที่มันก็ดูเหมือนว่าเอาไว้แบบยิงบอสยังไงก็ไม่รู้ไง โอ้โห โอ้โห ใช่เลย โอ้ย โอ้ย ไอ้ลูกกระจอกเคียดิ โอ้ย โอ้ย จะตาย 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 วิ่งก่อน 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 โอ้โอ้ กูตายดีกว่า ไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะอยู่กันเยอะขนาดนี้ กูว่าแล้วว่ามันต้องมีบอสปะปาอีเวนเลย กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ผมจะไม่ประมาท ผมจะล่อมันมาโดนระเบิดตรงนี้ดีกว่า แต่ว่าขากลับนะสิ น่าจะหนักนะครับผม ผมว่าแล้วว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ มีกระสุนให้เยอะแปลกๆนะครับ <laughs> แล้วมันก็มีจริงๆ ไม่ได้โม้ ไม่ได้ล้อเล่นด้วยซ้ำ แค่คิดเล่นๆ โอเค ไปเลยครับ เดี๋ยวก็มีบอสสปาวนี่แหละ นี่ไงล่ะ ตรงหน้าเหรอมึงอะ อะไรเหรอมึงอะ กดใช้ med kit เสร็จแล้วก็วิ่งมาข้างหลัง ปั๊บปั๊บปั๊บ เข้านี่ ไอ้เหี้ยห้องตันเลยนี่จ้า นี่ก็เจออีก2ตัว ยิง ออกไปข้างหน้า หลบ รอมันเข้ามาครับ เอ้ย ไงล่ะมึง รอดว่ะโทษที กูว่า เอ้ยเฮียนี่ไม่ได้ สุดหมดอีกกูเฮ้ยแล้วมันปาหอกอะดูมันดิ หลบ เอายิงติดเหรอจ๊ะปาติดเหรอจ๊ะ กูฆ่ามึงได้ไหมเนี่ย ตายว่ะ ได้ของไหม เปลืองกระสุนจัดๆเลยว่ะเอ้ยเชี่ยมายืนทำเชี่ยอะไรตรงนี้ ตกใจหมด โคตรเปลืองกระสุนเปลืองยาเลยฮะเอ้ย เฮ้ยเชี่ยนี่พวกมึงอะไร เฮ้ยเม็ดเอ้ยไอพิกล็อกว่ะ น่าจะไว้เปิด ทางนี้มีอะไรอ่ะ โหอะไรวะเนี่ย อ๋อมันเชื่อมกันครับโอเคมันเชื่อมกันกับทางนี้ งั้นเราก็ไปทางนี้เลยแล้วกันครับ โอเค โอ้ยกูจะตายเพราะพวกมึงอีกแค่จะไม่ดีอ่ะ <laughs> กูจะฟันกล่องเอาของเนี่ยกูอยากรู้มีอะไรไหมยังไงกระสุน ปืนพกอีกแล้วไม่อยากได้อยากได้กระสุนแบบว่า กระสุนปืน SMG กูเนี่ย โหปืนพกอีกแล้ววะคุณผู้ชมผมไม่อยากได้ปืนพกอ่ะ โอเคได้กระสุน SMG แล้ว ทางนี้เลย เชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรวะ มีระบบยิงออโต้นี่มันดีจริงจริง มีอีกไหม ใครต้องการอะไรอีกไหม หืม โอเคทางนี้แม่งดูทรงไม่น่ารอดทางนี้ก่อนแล้วกันครับ น่าจะเชื่อมกันนะ ได้กระสุนมาวะ ยิงผ่านลูกกรงได้ไหมยิงได้วะ มาดิ แล้วแม่งวิ่งไวด้วยไงประเด็นกูใช้เอายากูใช้หมดแล้วโอ้โหต้องการยาแบบด่วนๆตอนเนี้ย แม่งเอ้ยแม่งมีแต่เนี่ยไอ้ lockpick อะกูเก็บมาแล้วอันนึงอะดิอีกอันนึงผมขอเก็บเป็นยาแล้วกันครับ lockpick มีอีกที่นึงนะที่มันจะใช้ได้อะ นี่ไง lockpick ไง เก็บ lockpick เลย เก็บมา ใช้เข้าไปเอาของข้างใน ได้แล้วโอเค อุ้ย อะไรอะ ผมเก็บอะไรมาวะ มันคืออะไรอะ What คุณผู้ชม ผมเก็บอะไรมา ทำไมมันไม่มีขึ้นในตัวผม เกิดอะไรขึ้น อ๋อชุดเกราะ เก็บมาก็ใช้เลยดิ ยิ่งจนๆอยู่ครับ โอเค เมื่อไหร่มันจะ save เกมให้กูวันนี้นานเกินไปแล้วเนี่ย ไม่ขึ้น save สักที อ๋อ มันจะเป็นในตรงนั้นใช่ปะเนี่ย โห แล้วกูต้องย้อนกลับไปอีกอะนะ โอ้โห แม่งสุดจริงๆว่ะ สุดในรุ่น ตัวนี้มีของ เฮ้ย medkit ป่ะ lockpick เอ้ยเหี้ยเอ้ย <laughs> แม่งเอ้ย ต้องการเลือดอะ เก็บไว้กับตัวสักอันอะไรเงี้ย ตอนนี้ไม่มีแล้วมันแบบใจมันวิวๆนะ <laughs> โอเคเราเสียเวลากับไอ้ตรงนั้นมาเยอะพอแล้ว ไอ้ตรงมอนเยอะๆเราจะไม่คืบหน้ากับเนื้อเรื่องเกมเท่าไหร่ ปีนขึ้นไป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  โอ้ย ของเต็มเลย ฟันกล่องทำลาย เชี่ย โอเค ควักปืนขึ้นมา น่าจะเชื่อมกันป่ะ นี่ไง เชื่อมกับตรงนี้จริงด้วย ใช่ไหม ใช่ป่าวะ อ๋อ นี่ไง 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 แล้วเราถึงจะโดดไปได้ครับ เมื่อกี้ผมโง่เองแหละ ตอนนั้นน่ะ โดดลงไปเฉยเลย ตายห่าดิ <laughs> มีของแน่เลยอันนี้เนี่ย ไม่งั้นมันไม่มีกล่องวางขวางไว้ก็โง่หรอก ใช่ไหม โอเค มันเป็นกล่องโง่ครับ มันไม่มีอะไรเลย โอเค เกม save แล้วว่ะ โอเค เกม save แล้ว ในที่สุด โอเค งั้นผมขอเบรก part นี้ไว้ตรงนี้แล้วกันครับผม เดี๋ยวผมจะหั่นเป็น2 part นะ part แรกน่าจะลงมาแล้วแหละ เหลือ part นี้ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะมาเล่น part 3ต่อ อยากรู้ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ